เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา พระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย อาราธนาพระบรมสารีริกธาตุถวายแด่พระครูพิพิธนันทคุณ เจ้าอาวาสวัดห้วยซ้อ เจ้าคณะตำบลหมอเมือง จังหวัดน่าน พร้อมกันนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยกฐินสร้างเจดีย์พระพุทธเจ้า 29 พระองค์ ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 78 ปี หลวงพ่อธัมมชโย นำโดยศูนย์อบรมเยาวชนและปฏิบัติธรรมจังหวัดน่าน กัลยาณมิตรอภิสม พรฝีปากเพราะ กัลยาณมิตรชัยสิทธิ์ แสงสุรีวัชรา กัลยาณมิตรชุลีวรรณ หาญชัยวัฒน์ กัลยาณมิตรพีรนิ กัลยาณมิตรวรัมพร เพ่งศรี และกัลยาณมิตรภัค บุญสูง ซึ่งโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ปีพุทธศักราช 2565 โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 78 ปี หลวงพ่อธัมมชโย จัดขึ้นเพื่อทำนุบำรุงวัดทั่วแผ่นดินไทย อีกทั้งยังเป็นการรักษาและก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ ในการทอดกฐินสามัคคี 5,000 วัดที่วัดห้วยซ้อจังหวัดน่านนะคะ